อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
การออกแบบอัลกอริทึม การเริ่มเขียนโปรแกรมต้องออกแบบการทำงานของโปรแกรมขึ้นมาก่อน หรือเรียกว่าการออกแบบอัลกอริทึม ทำได้โดยสร้างลำดับของคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน เช่น ถ้าต้องการให้ตัวละครเคลื่อนที่ 109 หมุนซ้าย 90 องศา แล้วเดิน 109 สามารถเขียนได้ ดังนี้ เริ่มต้น คลิกเมาส์ เดิน 109 หมุนซ้าย 90 องศา เดิน 109 จบ ตัวอย่าง ถ้าต้องการออกแบบอัลกอริทึมประมวลผลการสอบ โดยวิชาที่สอบจะมีคะแนนเต็ม 100 คะแนน ถ้าทำคะแนนได้มากกว่าหรือเท่ากับ 70 คะแนน จะสอบผ่าน และถ้าได้คะแนนน้อยกว่า 70 คะแนน จะสอบไม่ผ่าน ปัญหาข้อมูลรับเข้าคือ คะแนน ส่วนข้อมูลส่งออกคือ ผลการสอบ เราอาจเขียนอัลกอริทึม ดังนี้ เริ่มต้น กราฟคะแนน x พิจารณา x มากกว่าหรือเท่ากับ 70 จริงหรือไม่ ถ้าจริงผลสอบผ่าน ถ้าไม่จริง ผลสอบไม่ผ่าน แสดงผลสอบจบ การออกแบบอัลกอริทึมควรเขียนการทำงานหลักๆ ออกมาก่อน สำหรับการทำงานย่อยๆ อาจแทรกเข้าไปภายหลังได้ เป็นยังไงกันบ้างคะ จบเนื้อหากันไปแล้ว ครูอยากชวนน้องๆ มาทำกิจกรรมเสริมการเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ กิจกรรมการออกแบบอัลกอริทึม นักเรียนออกแบบอัลกอริทึมการประมวลผลการสอบ โดยกำหนดโจทย์ดังนี้ เฉลยคำตอบ เริ่มต้น กราฟคะแนน x พิจารณา x มากกว่า 49 จริงหรือไม่ ถ้าจริงผลสอบผ่าน ถ้าไม่จริง ผลสอบไม่ผ่าน แสดงผลสอบจบ